ทีนี้ที่ถามว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรระหว่างการให้การอบรม ธรรมะเนี่ยกับคนไทยแล้วก็กับฝรั่ง <coughs> มีอะไรแตกต่างกันไหม ก็อาจจะพูดได้ว่า คนไทยเราเนี่ยก็ส่วนมากก็เรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธเป็นพุทธศาสนิกชนตั้งแต่เกิดก็มักจะถือตัวว่าฉันรู้แล้ว เพราะว่าฉันเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เกิดฉันก็รู้แล้ว รับศีลบ้างฟังเทศน์บ้างทำบุญทำทานบ้างตามกำลังแล้วก็คิดว่านี่คือการปฏิบัติธรรมหรือเป็นชาวพุทธแล้ว ฉะนั้นถ้าจะว่าไปว่าความที่จะทุ่มเทความสนใจเอาใจใส่เพื่อศึกษาแล้วก็เพื่อปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังก็อาจจะมีน้อยกว่า ฝรั่งเพราะฝรั่งเขาคงสำนึกว่าเขามาไกลแล้วก็ไม่แน่ว่าในชีวิตนี้เขาจะมาได้สักกี่ครั้งก็เหมือนอย่างคนไทยพอไปเมืองนอกเขาก็แหมเอาจริงเอาจังเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ไปอีกแต่ในเมืองไทยเนี่ยเคยไปทางเหนือไหมเคยไปทางใต้ไหมตะวันออกสุดอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเพราะนึกซะว่าเมื่อไหร่ก็ได้นี่ก็ทำนองเดียวกัน เพราะฉะนั้น ความสนใจความตั้งใจที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าในการที่เราจัดการอบรมเนี่ยเราจะขอให้อยู่เงียบ คือพอเริ่มวันแรกของการอบรม ก็ขออยู่เงียบคำว่าเงียบก็คือขออย่าพูดอย่าคุยกัน เพราะเราถือว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งเนี่ยคือการพูดคุย เนี่ยพูดคุยกันไปสนุกสนานเฮฮาจิตใจมันก็เพลิดไปกับการคุยการสนทนา ถ้าคุยถูกใจก็แหมยิ่งตื่นเต้นล่องลอยจนกระทั่งหัวเราะเอิกอากเหน็ดเหนื่อยไปไม่รู้ว่าได้อะไรหรือเสียอะไร แล้วก็จิตมันก็ไม่อยู่นิ่งหรือถ้าไปคุยไอ้เรื่องที่เป็นที่น่าเศร้าหมองเสียใจจิตมันก็ตก เพราะฉะนั้นเราจึงขอให้อยู่เงียบ ฝรั่งเขาก็อึดอัดนะฮะที่เขาจะต้องอยู่เงียบเพราะเราคงทราบว่าธรรมดาของฝรั่งเนี่ยเขายิ่งชอบคุยชอบสมาคมยิ่งกว่าเราอีกก็ได้ นอนก็ดึกตื่นก็สายจะต้องกินดีอยู่ดีนี่เป็นส่วนธรรมชาติส่วนมากของเขา และก็การที่เรามาขอให้เขาอยู่เงียบนี่ก็เป็นที่อึดอัดสำหรับเขามากเชียวแต่เขาก็ยอมรับเงื่อนไขหรือยอมรับกติกาอันนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องแสดงได้ไหมว่าเขามองเห็นว่าเรื่องของธรรมะเรื่องของการปฏิบัติสมาธิภาวนาที่เขาจะมาศึกษาเนี่ยมันสำคัญกว่าเขาจึงยอมอุตส่าห์เสียสละไอ้นิสัยความเคยชินของการตื่นสายของการนอนดึกของการพูดคุยกันจะต้องกินกาแฟร้อนๆตอนเช้าเขายอมเสียสละสิ่งเหล่านี้คือไอ้ความสะดวกสบาย และเราก็มองเห็นว่าวันแรกๆที่เขาต้องอยู่เงียบมานะฮะ หน้าตาก็เคร่งเครียดนะเคร่งเครียดมากแล้วบางคนที่ เขาต้องพยายามข่มขีบังคับใจเขาเขาก็รู้สึกว่าแหมมันเอาการมันหนักเอาการเรามีชั่วโมงที่เรียกว่าให้ interview นี่ก็เป็นชั่วโมงระบายนะว่างั้นเถอะให้เขามีโอกาสระบายความในใจที่เกี่ยวกับการปฏิบัติเขาเขามีปัญหาอะไรเขามีความทุกข์อะไรเราก็จัดให้เขามาพูดคุยมาไต่ถามแล้วเราก็อธิบาย ส่วนใหญ่ในวันที่แรกๆเช่นสักวันที่2ที่3ที่4เนี่ยก็จะมาระบายไอ้ความหนักอกหนักใจที่ห้ามพูดไม่ให้พูดกันแล้วหน้าตาก็เคร่งเครียดเขาบอกว่าการฝึกปฏิบัติธรรมะเนี่ยทำไมถึงต้องกลายเป็นคนหน้าดำคร่ำเครียดอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นคนใจดำกันพูดกันก็ไม่ได้คุยกันก็ไม่ได้มองหน้าก็ไม่ได้ ก็บอกเราไม่ได้ห้ามการมองหน้าเราไม่ได้ห้ามการยิ้มแย้มแจ่มใส ตรงกันข้ามเราสนับสนุนว่าให้มองหน้ากันนะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้แก่กันและกันนะจะได้เป็นกำลังใจต่อกันแต่เพียงเท่านั้นก็น่าจะพอไม่น่าที่จะต้องถึงกับพูดคุยกันเพราะการพูดคุยกันมันทำให้เป็นอุปสรรคเพราะเราจะต้องเสียเวลาไปกับสิ่งนั้น เราก็ขาดเวลาที่เราจะทุ่มเทลงไปในการปฏิบัติ ฉะนั้นวันแรกๆนี้บางคนมาถึงเนี่ยน้ำตาไหลเลยก็มี <laughs> เรียกว่าร้องไห้เลยก็มีแล้วก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยนะที่เขารู้สึกหนักอกหนักใจอย่างนี้แต่เมื่อเราอธิบายให้เขาฟังทั้งเวลาที่ interview และทั้งเวลาที่สอนในห้อง ว่าประโยชน์คุณค่าของการอยู่เงียบ คือไอ้ keep silence เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตส่วนตัวแล้วก็ต่อการก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมอย่างไรและการที่เราพูดกับเขาเราก็พูดอย่างเพื่อนพูดอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสเราไม่ได้ไปดุเขาเหมือนอย่างกับว่าเราเป็นครูเขาเป็นนักเรียนในชั้นเรียนเขาก็ค่อยๆเข้าใจแล้วก็ยอมรับได้ จะสังเกตได้อย่างไร นั่นก็คือว่าสักประมาณวันที่5ที่6ไปเราจะสังเกตการก้าวเดินของเขาที่ตอนแรกก็แหมเดินเร็วๆหัวซุกหัวซนไปข้างหน้านะฮะค่อยๆช้าลง เดินก้าวช้าๆอย่างผ่อนคลายอิริยาบถอย่างสบายใจอย่างรู้สึกว่าไม่ถูกใครไล่มารู้สึกว่านี่ค่อยๆเป็นบ้านของเราแล้วไอ้ที่ที่เขาไปอบรม นอกจากนั้นไอ้หน้าตาที่หน้านิ่วคิ้วขมวดก็ผ่อนคลายมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความเบาสบายในตัวของเขาซึ่งเราสังเกตได้เพราะฉะนั้นก็ พูดได้ว่า ฝรั่งเขาพยายามที่จะมีระเบียบวินัยในการควบคุมตัวเองที่จะให้อยู่ในเงื่อนไขของกติกามากและนอกจากนั้นเราก็ยังขอไม่ให้ออกนอกสถานที่ไม่ให้ไปเที่ยวออกไปตามใจตลอดระยะเวลา10วันต้องอยู่ภายในบริเวณของการอบรม นี่พูดถึงว่าการจัดการอบรมที่เราจัดอย่างมีกติกาชัดเจนนะฮะแล้วเราก็ให้การสอนเขาอย่างเต็มที่ในขณะที่เราทำได้อย่างนั้นเขาก็รับกติกาของเราเต็มที่เหมือนกัน ซึ่งทางฝ่าย คนไทยของเรานี่ บางส่วนก็ยอมรับเงื่อนไขกติกาแต่บางส่วนก็ยังเห็นว่าไม่เป็นไรหรอกเราไทยกันเอง <laughs> เราก็ค่อยๆผ่อนผันกันอะไรก็ได้นะไม่เป็นไรนะอะไรทำนองอย่างเนี้ยมันก็มีก็ทำความลำบากบ้างเหมือนกันในการที่เราจะต้องคอยพูดคอยเตือน กันบ่อยๆ
ครับ
แต่ในส่วนของผู้ที่ตั้งใจเพื่อจะไปศึกษาปฏิบัติโดยตรงก็มีเหมือนกันแต่ถ้าพูดโดยส่วนรวมแล้วก็ทางฝ่ายฝรั่งเขายอมรับ เงื่อนไขกติกานี่ชัดเจนกว่า